ำที่นี่
ลำแบบไหนก่อน
ทางศรีพันดอนครับ
ศรีพันดอน
ครับ มาจากเวียงจันทน์
โอ้ ลำแบบเวียงจันทน์ ลำ
ครับ
ศรีพันดอน คอนสวรรค์ ลำม่วนๆ
อ่อนๆ อ่อนๆ เอ้ย แก้มเจ้าอ่อนๆ มีเจ้าของมาก่อนแล้วไปน้อแก้มขาว คันมาเป็นของเฮาสินอนเฝ้าฮอดค่ำ สิลูบคลำซุมื้อ ตายถิ่มบ่ว่าเลย ให้คนหัวเยอะๆ มาตายนำของอ่อน ได้แต่นั่งอ่อนซ้อนคนผู้ โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว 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 เอาวัยรุ่นขึ้นมากวนเว้ย
เสียใจ
เจ้าหน้าที่
เดี๋ยว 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 ขึ้นมาหยังอยู่นี่ ขึ้นไปหยัง
ยามใด ยามใดสิมีดนตรีจักบาท ข่อยอยากเต้น ข่อยอยากเต้น
ไปเต้นพุ้นน่ะ สังกะสีพุ้นน่ะ
บ่ สังกะสีมีแต่ขี้ตม
โอ้ย
รู้จักบ่ เป็นหยังจั่งมีขี้ตม
เป็นหยังจั่งมีขี้ตม
วัยรุ่นเยี่ยวใส่เบิดแล้ว
โอ้ย
ข่อยอยากเต้นหม่องนี้ สิมาปัวผีฟ้าบ่อีพ่อ
โอ้ยเนาะ
อ่อนๆ อ่อนๆ นี่จะตายบ่ได้ ข่อยอยากเต้น ข่อยอยากเต้น อยากเต้น อยากเต้น อยากเต้น
มาแต่บ้านใด
ฮะ
เจ้ามาแต่บ้านใด
พู้นแล้ว บึงงามพู้นแล้ว
บ้านใดก่อน
บึงงาม
บึงงาม
เออ ต้องการหยังล่ะครับ
โอ้ย ก็บ่ต้องการหยังหรอกครับ เจ้าจะเว้านักเลงหลายครับ คือใส่สูทแนวนี้เขาเอิ้นชุดหยังเนี่ย
เขาเอิ้นเดฟครับ
ส่งน้อยเสียน้อยเนี่ยเอิ้นเดฟ
ครับ คันขาบานสิบ่เป็นจังซี่นะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ เดฟ นี่เขาเรียกเดฟ มาให้ยายถามดูจักนิดนะลูกมา
เอา
เดฟ
นายเอ้ย
พี่น้องเบิ่งไก่สิตีกันแล้ว
มันไม่ใช่ไก่ตีกัน ยายจะถามมัน ไอ้นาย
อะไร
ไอ้ใส่เดฟรัดรัดขับขับอย่างนี้นะ เวลามึงปวดขี้ปวดเยี่ยวนะ มึงทำยังไง
โอ้ ปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ไปฉี่ให้มันแล้ว ไอ้สิไปเล่นอ้อมสนามอยู่หั่น
โอ้ย
โอ้ย อยากเต้น โอ้ย อยากเต้น อยากเต้น
มันไม่ใช่อย่างนั้น ความหมายยายถามนี่คือว่ามึงใส่ขับขับอย่างนี้ เวลาปวดขี้ปวดเยี่ยวทำไมมึงแก้ทัน
โอ้ย เจ้าสิมายากนำหยัง ข่อยปวดขี้ปวดเยี่ยว ข่อยสิไปสี่คนห้าคนพุ้นตั๊ว
อ้าว มึงคือสิไปหลายคนแท้
ซอยกันแก้ส่ง
เดี๋ยว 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 เอาสมมุติว่ามื้อไหนมื้อหนึ่งกินตำบักขามขี้แตกนี่ สิแก้ทันบ่
เอากะส่งตัวนั้นถิ่มไปเลย
โอ้ สละเลย
รับรองว่ามันบ่มีตัวเดียวดอกในโลกนี่
เดฟ
ครับ อยากเต้นก็อยากเต้น อยากเต้น
เอาเถาะ
เตยเถาะ เตยเถาะ
โอ้ ไปมาที่แห่งที่เดฟนี่
โอ้ย เขามักม่วนเนาะ
โอ้ย ผู้เฒ่าคือสิสั่งเถอะเหรอ
โอ้ย ผู้เฒ่ามักตัวแบบเนี่ย
ผู้สาวมีบ่
ผู้สาวก็มักแบบนี้ละ ส่งบ่ซักน้ำบ่อาบนี่ละ
เดฟ โอ้ เดฟ เดฟบ้านไหนก่อน
ฮะ
เล็บบ้านใดก่อน
พู้นแล้วพู้นน่ะ บึงงามพู้นละ
เออ บึงงาม เอาคือเบิ่งมือ
เขียนใส่ไว้
โอ้
ย่านหลงบ้านเจ้าของเนี่ย
อ่ะ ผู้ถามก็ถามดูดู
เออ มีเมียอีหลีบ่อยู่นี่
ว้าย สร้างเว้าเนาะ คนพ่อหน้าผาบ่เผือนได้นี่
เมียหลายบ่
โอ้ย เมียหลาย
กิ๊ก กิ๊ก มีบ่กิ๊ก
กิ๊กก็เยอะ
เออ กิ๊ก
ลูกนี่ดิ ห้อยเอาว่ามันปลาครับ
โอ้
ไปใส่ดิผู้สาว ได้ซุกหลังไว้ อย่าฟ้าว บ่ทันพร้อม
เด้อ
ก็คือหมอลำเนี่ย หมอลำเนี่ยงามแต่เทิงเวทีนี่ เหลี่ยมยำแยบยำแยบอยู่นี่
เออ
แก้สูทออกทีละครับ
ก็ยังไง
จ่อยแข็งแรง หาเนี่ยมาบำรุงนะครับ ลูกพี่
เออ
เบิ่งติละครับ ไปล้างแป้งออกติละครับ
เป็นหยังอีก
แหลกกอดตอด
บ่มีผู้สาว
ว้า สิมีไผมามักนี่ ผู้สาวก็บ่มี นี่บ่ปอยฝ้าย โอ้ เอา นี่ละแนวหานั่น ฮะ ไปพุ่นบ่
เออ
บึงงามเด้อ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ
เออ โอ้โห
ครับผม
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้ คือสิดีใจเนาะ ได้เงินได้ทองเนาะ
โอ้ย นี่ละ เอาผู้ถือมารอที่แรกบ่ให้ดิ
เออ โอ้โห
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ อีหยังกะซ่างมันต้องเอาเงินมาก่อน
โอ้โห ดีใจป่ะครับ
ดีใจครับ
เออ ดีใจหลาย
โอ้ย บ่ต้องห่วง ไปไสมาไส
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สมน้ำหน้า
ทุกคนย่อมพลาดครับ
โอ้ย
โอ้ เป็นแต่มีผู้สาวหลายอีหลีอะ
โอ้ย นี่แล้วมีแต่
ว่าคันซ้ำนี่ก็มีคนเอาเงินให้แล้ว
เบิ่งติล่ะครับ
เอ้า กูมาผิดทาสบักปอบเถอะเนาะ แม่เข้าไป
เฮ้ย กูจะลำม้วนๆ ทำไมมันถอดมาขวนกูแต่ไปลูก
ต้องไปแล้ว ไปเลย
โอ้ย โอ้ย ไป ไป ไป
โอ้ย ยังไปเล่นมันอยู่
เอ้า
ให้เวลาเด็กคนนั้นไป หมอลำ
ไปยังไงเลย
ฮะ
หน้าที่นี่มันเป็นหน้าที่ของข่อยสิลำ พี่น้องเพิ่นกำลังฟังเนี่ย
ก็แม่นอยู่ ก็แม่นอยู่ ให้เวลาเขาหน่อย ให้เวลาเขาหน่อย
ผู้เพิ่นฟังเพิ่นก็สินอนหลับแล้ว สิมาลำสีพันดอนเอียงอ่อนๆ เจ็บอ้ายละอ่อนๆ ให้ก็ฮู้
ไป
เขามาม่วนนะครับ บ่แม่นสิมาอ่อนๆ ไปเลยเด็ก
เอามาคือเว้าดูแท้ล่ะ ถ้ากูอดแล้วมันก็ โอ้ยเว้ย
คนหลาย คนหลายลูกไป
เด็ก เด็กสิสร้างสีสันแล้วครับ หมอลำเขาลง
นี่ เลยครับ ไทยทำหนังสือเด้อ กู
คันบ่มีผู้ตอก
อ่ะ มันเป็นหยังก่อนล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มึงตายที่ มึงนั่งลง
ไอ้นั่งบ่ได้
ไปเอา
ไอ้นี่ก็มีบ่นั่งเลย
เออ มึงมาเล่นกับกูติ กูจักบาทได้ล่ะ ง่วย คันกูบ่เว้าเท่าใดแฮงมักย่องวะนี่ กูเป็นหมอลำดีๆ มึงสิกูเป็นหมอถอนแข้วติ โอ้ กูสิบอกให้เด้อ
อีหยัง
มื้อนี้อารมณ์กูบ่ดีคือหน้าตากูเด้อ
โอ้
เดี๋ยว
พอแล้ว พอแล้วครับ เดี๋ยว
ว่ากูจ้อยๆ กูใส่ก็เป็นได้กูอะ
เอาละ เอาละ
ง่วย เอาจิก
เอาละว่ะ
กูเสียว กูบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
งามคิดหลาย
นักเลงขี้ขลาด อาเด็ก
ไปไปไป
มึงกูบ่แล้ว เฮ้ย กูดึกกำปั้นใส่ปากจักบาทซะดอก
ดึงว่าเรากูสิลบ
มันไผมาหั่นน่ะ โอ้ย
เรียนบ่หันซื่อๆ หรอวะ
คือบ่แล่นหนีไกลๆ คือบ่แล่นหันๆ อยู่เนี่ย
แล่นบ่ได้แล้ว
เป็นหยัง
ส่งหัดขาอยู่เนี่ย
โอ้ ขี้ร้ายประเดี๋ยวคนบึงงาม ว่ามันสิบ่ย้านคนเว้ย
มันไปแล้วบ่ได้ มันมาอย่างนี้วะเนี่ย
โอ้
มันไปไปเนี่ย
เออ
กูลืมเอาเกิบ เกิบกูจะตั้งพุ่น ปีศาจหลาย
มึงก็บ่ไปพุ่นละย่างอ้อมไปนั่น ก็เป็นอะไรที่บ้า
มันสิกั้นนี่ล่ะ มันสิกั้น โอ้ย มันไปแล้วล่ะ มันไปแล้ว
ไม่แล้วบ่
เอาไปแล้ว เอา
ไม่ไอนั่น
โอ้ย ไอกะย่านมัน โอ้ย โอ้ย ไห้กะว่าแนวใหม่เนี่ย
ไห้แล้วนี่มันพอฟังอยู่เนี่ยล่ะ
โอ้ย โอ้ย มันสิใจขาดเหรอ เศร้าเถอะ
น้ำนี่ยังออกดากเลย
มันเหือติ
ข่อยขี้แตก
โอ้ โอ้ ถ้าบ้านบึงงามแม่ย่านกินขี้แตกเลย นั่น นั่น นั่น
กินขี้เนี่ยมาส่งเนี่ย
เอาเถอะ โอ้ย
ไปว่าสิเศร้าแล้วเนี่ย มันจะจากอีก
เพิ่นเอาเงินมาให้หั่นน่ะ
ได้ล่ะ
โอ้ย กินเหล้ามาติเดี๋ยวนี้
หยังก็
กินเหล้าเมามาบ่เนี่ย
เออ มาพี้จังเมา
โอ้ย มาเที่ยวการเที่ยวงานอย่าสิกินเหล้ากินยา ปาดโธ่ขี้โพแม่ มาเที่ยวการเที่ยวงานอย่ากินเหล้ากินยา มันระงับสติอารมณ์บ่ได้
ข่อยมาม่วนเด้อล่ะ
มาก็มาม่วนอย่างเดียว
เราบ่ได้มาหาเรื่องหาราวเลย
ยาเสพติดเป็นจังได๋
ยาเสพติดข่อยก็บ่ใกล้มันดอก แม่นเอามาข่อยก็ไปห่างๆ ไป
มันต้องแนวนั้น
ข่อยบ่สนใจหรอกนะ
อย่าไปมั่วสุมยาเสพติด เป็นวัยรุ่น ไปไสมาไสมันต้องมีหมู่มีพวกแหม
นี่อยู่
ที่เราได้ให้ที่ละ
หมู่ข่อยอยู่บ้านโคกโพธิ์ มันไปไส
หมู่บ้านโคกโพธิ์เจ้
บ้าน โอ้ย
โอ้ย เป็นไผล่ะ
ว้าย หมู่ข่อยตัวเนี่ย นี่เราหมู่กัน
คืออยู่
ไปเที่ยวไสขาดบ่ได้เด้นี่
หมอเนี่ย
มา เฮ้ ว่า เฮ้ ว่า มาพี้ มาพี้ เอามาพี้ มาพี้ อย่าไปยืนอยู่หั่น เขาสิว่าลิงโทน
ไผมันอยู่กล้าว่ากูเดี๋ยวนี้ ฮะ
ปาด
มีหยัง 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 คือโวยวายกับโบกเวก
บักหมอลำมันสิตีเฮาแม่หมอ
มันไปไสบอกกูดู
แล่นเข้าไปนั่น แล้วก็แล่นออกมานี่ ไปเอาเกิบอยู่หั่นพอนะ
มันมาเสียหยังเขาอยู่เนี่ย
กูสิแล่นเนี่ย
เอา
เดี๋ยว หมู่เจ้าอยู่บ้านไหนก่อน
หมู่อยู่โกโก้
คือแล้ว อยู่บ้านโกโก้นี่คือแล้ว
อย่านะ กูฮู้จักอยู่ได้ว่าสูสิว่ากู
ป้าหยังอยู่เนี่ย
ว่ากูคือลิง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
บ่ อันนี้มันหยังสนับ
อย่าบาย ฮะ โอ้ย อย่าบาย
มันหยังวะเนี่ย
มันฮ้อน
มันคือสิฮ้อน
กีตาร์ไฟ
โอ้ย หมู่กันติเนี่ย
หมู่กันครับ
เสี่ยวกัน
เสี่ยว เสี่ยวมานี่
โอ้ย บ่อายปากอายคอแต่เว้าเอิ้นเสี่ยวเต็มปากเต็มคำเด้อบ่เว้ย
เอาเป็นหยัง
เสี่ยวก็เสี่ยวแต่หน้าเวทีเด้อ หลังเวทีไม่ต้องนะ
เอา ว่าบ่ได้ซะบ่
มันคนละรุ่น มันคนละรุ่น อายุบ่ใกล้กันเลย รุ่นพ่อรุ่นลูกเนาะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าอายุหลายปานใด
ว้าย ลื่นเลขออกมื้อนี้แต้มหนึ่งเท่านั้นตัว
เลขออกตัวไหนอยู่เนี่ย
อ้าว 56 กันเด้
โอ้ หก
ซ้ำออกงวดก่อนนั่นล่ะ
อายุเจ้า
เออ ออกวนอยู่ในตัวข่อยนี่ล่ะตัวนึงก็
เออ
พ.ศ. เกิด
เออ
ว่าหันกับ 29 บ่งวดก่อน
เออ เอางวดก่อนน่ะ 92 เพราะว่ารุ่นมานี่ก็
เออ
29
เออ 29
พ.ศ. เกิดเจ้า
พ.ศ. เกิดข่อย
เออ งวดหน้าพี่น้องจำไว้เด้อ ออกมื้อเกิด <laughs> ออกมื้อตาย อันหมู่กันติ
หมู่กันครับ
โอ้ ก็แต่งตัวนั่นนี่เป็นหมู่กันเลย
ครับ บ่ว่าเฒ่า บ่ว่าจังได๋ บ่ว่าเฒ่า บ่ว่าหนุ่มนะ คันแต่งแบบนี้เป็นหมู่กันได้
โอ้ เดฟเนี่ย
หมู่เดฟ
เดฟนี่มีแต่ม่วนกับม่วน
มีแต่ม่วนครับ
ไปก็ต้องย้อน
ครับ
ยืนอยู่ซื่อก็อยู่บ่เป็น
บ่แล้ว
อยู่นี่
สมมุติ ไม่แต่เอาไปดำนาแกนไว้
น้ำแกนนี่ ดำนาแกน
ดำนาแกนนี่มองกูยืนนี่ รับรองว่าบ่ได้ดำ มันหนีบ่ลงนะ
<laughs> เอ๊ะ สมมุติว่าเดฟเขาจะไปตลาด
ไปตลาด
พี่น้องดูครับ เดฟเขาจะไปตลาดแล้วครับ โอ้โห ย่างไปแนวนี้เลยบัดนี้ โอ้ หมาคือจะบ่กล้ากัดเนาะ
แม่ค้า แม่ค้า แม่ค้าแม่นบ่ แม่ค้า ขายอีหยังเนาะ ขายปลาค่อแม่นบ่ ต่อเท่าใดเนาะปลาค่อ คือบ่ติดราคาใส่ข้างโตมันนะ แม่ค้าเอ้ย ถามซื่อๆ ดอกบ่ซื้อ
บ่สปอร์ตเลย
เอ้า เขาหยอกแม่ค้า
โอ้ เดฟนี่มักม่วน
มักม่วน
หยอกแม้กระทั่งแม่ค้า
ครับ
เออ เอา เดฟผู้นี้ <laughs> โอ้ ถอดแว่นตาเรายังคือคักบาดเดียว คือมาจากบ้านกกโพธิ์นะ <laughs> เอา
สิมากันแน่